สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีใส่ฟอนต์น่ารักน่ารักใน IG แบบที่ดาราหรือว่าเน็ตไอดอลเขาใส่กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เข้าไปในเว็บ IG Font นะคะ igfont.oi นะคะ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปเลย คลิกลิงก์เข้าไป นี่นะคะ มันจะมี add tag here then scroll down นี่นะคะ ให้เราพิมพ์ตัวอักษรที่เราอยากจะได้ลงไปค่ะ สมมุติเราอยากได้คำว่า MCP แล้วจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาค่ะ นี่ก็จะมีฟอนต์น่ารักน่ารักให้เราเต็มเลย หรือว่าถ้าจะเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนภาษาแล้วก็พิมพ์ไปนะคะ สมมติคำว่าน่ารัก แต่ว่าเหมือนภาษาไทยมันจะไม่ได้นะคะ เหมือนจะได้เฉพาะภาษาอังกฤษ select แล้วจากนั้นก็กด copy นะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ IG ค่ะ เข้าไปที่ IG แล้วเราก็ไปที่ edit profile นะคะ แล้วเราก็สามารถวางได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้อักษรน่ารักน่ารักแบบที่ดาราหรือว่าเน็ตไอดอลเขามีกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย